สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ Healthy Well พามาดูกับพืชผักท้องถิ่นค่ะ กินได้ค่ะทุกคนค่ะ ใส่แกงเลียง แกงคั่ว แกงอ่อม ลวกต้ม ผัดน้ำมันหอยอร่อยหมดทุกอย่างค่ะ ผลของมันเมื่อยังอ่อนอยู่จะมีสีเขียวค่ะทุกคนค่ะ ถ้าแก่แล้วมันก็จะสุก เวลาเรากดดูเนี่ยมันจะมีน้ำสีแดงออกมานะคะ จะเกิดใต้ใบค่ะ เวลาที่เราไปเก็บพืชผักท้องถิ่นเนี่ย เราต้องสังเกตที่ผลของมันนะคะ จะมีผลเป็นแบบกลมแบนนะคะ บุบตรงกลางนะคะสำหรับผลของต้นก้างปลาเครือนะคะ เราต้องสังเกตดูตรงนี้ค่ะ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเก็บผิดชนิดได้ค่ะ เวลาของเราวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ